อย่าไป ร้องไห้เลย กับคนที่เขาทำให้ต้องช้ำท่องจำเอาไว้มันขึ้นใจ ท่องมันเอาไว้ว่าเขาไม่ รัก มันไปจากใจซะ อีกไม่นานก็คงจะหาย แล้วล้างมันไปจากใจซะ ก็คนมันใจดำล้มมันไป เก็บ หัวใจ ของเธอ เอาคืนมาให้หมดอย่าให้เหลือ ท่องจำเอาไว้ให้มันขึ้นใจ ท่องมันเอาไว้ว่าเขาไม่รัก ลืมเธอเธอก็ลืมเขาเมื่อไม่แค่ก็ไม่ต้องแค่เขา เขาทำให้เธอต้องนอนเช้า จะจำเรื่องช้ำๆไว้ทำไม ลุกขึ้นมาซะ ลุกขึ้นมาซะจากน้ำตา ต้องบอกตัวเองลุกขึ้นมาซะ ลุกขึ้นมาซะจากความช้ำที่ทำให้เธอแทบทนไม่ไหว ต่อจากนี้ไปต่อจากนี้ไป ต้องเริ่มใหม่ สั่ง หัวใจ ให้ ลืม อย่าเก็บความขมขื่นไว้อย่างนั้นหา ท่องจำเอาไว้ให้มันขึ้นใจ ท่องมันเอาไว้ว่าเขาไม่รักเสียแล้วให้เป็นบท รียนไว้แต่เสียดายไม่เป็นอย่างฝันเสียใจมันไปก็เท่านั้น ก็ทำเป็นลืมลืมทิ้งมันไป ลุกขึ้นมาซะ ลุกขึ้นมาซะจากน้ำตา ต้องบอกตัวเองลุกขึ้นมาซะ ลุกขึ้นมาซะจากความช้ำที่ทำให้เธอเธอทนไม่ไหว ต่อจากนี้ไปต่อจากนี้ไป ต้องเริ่มใหม่ สั่ง หัวใจ ให้ ลืม อย่าเก็บความขมขื่นไว้อย่างนั้น ท่องจำเอาไว้มันขึ้นใจ ท่องมันเอาไว้ว่าเขาไม่รักเสียแล้วให้เป็นบทเรียนไว้แต่เสียดายไม่เป็นอย่างฟ้า เสียใจมันไปก็เท่านั้น ก็ทำเป็นลืมลืมทิ้งมันไป
มาร้องสอนกันนะคะ อ่ะให้นุ้ยก่อน
เจ้าลืมไปหลายอย่างเลย ลืมลืมอ่าสาวๆจำได้ไหมคะ เคยบอกนัตตี้เคยบอกปั๊มว่าถึงแม้ว่าจะร้อง ช่วงที่มันเป็นเมโลดี้ต่ำๆอ่ะ เสียงมันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องหายไปก็ออกแล้ว ร้องให้มันออกมาอยู่ข้างหน้า ให้
เออยังเหมือนเดิมอ่ะที่เดิมอ่ะ
ลืมมันออกมา ไม่จำเป็นว่าต่ำแล้วต้องไปเฮ้ย
กี้มันฟังไม่รู้เรื่อง
อืม แล้วก็ยังไงคะ เราเป็นคนร้องล็อกปากเป็นอย่างนี้ รูปอย่างนี้ นี่ไป ให้ทำไง ก็ให้เปิดปากปกติเหมือนเราพูดเวลาวิดไว้กับเพื่อนน่ะ เหมือนเหมือนเดิมอ่ะเหมือนพูดให้มันชัด ร้องก็จะได้ชัดด้วย แล้วก็ลืมลืมน้ำตา สามโน้ตเป็นตาถลายอีกแล้ว ที่ที่ให้ที่ให้โน้ตไปกดเป็นเปียโนอะค่ะต้องต้องไปกด
ถ้าได้มันจะเนียนอ่ะมันจะเนียนแล้ว
ใช่ ใช่
ลื่นอารมณ์ก็ดีอ่ะเนอะมาเออ
อารมณ์ดีอารมณ์ดี แต่ไม่รู้ได้อีกหรือเปล่านะ
เออ คอรัสเพราะมีแต่มีแต่ตอนต้นอ่ะ มันฟังแล้วเหมือนคนจะตายอ่ะ มันไม่มี dynamic ไม่เหมือนเลยตอนที่ที่เรียนกันอาจจะลืมหรือเปล่าอ่ะ เก็บพูอะไรเนี่ย
จดให้เป็นข้อๆเลยอ่ะเอามาอ่าน
เก็บหัวใจ
มีสองใบนะตอนนี้
ไอ้ ลืมให้มันมีอาการพูดพูดอีกนิดนึงจะเพราะมากคอรัสโอเคทีนี้พอมัน peak ข้างแรกปุ๊บ มันยาวไปมันเข้ามาไม่ทันใช่ไหมก็หยุดเร็วๆมันเหมือนหัวภาพอะเหมือนของปั๊มเมื่อกี้ ปึ๊บไปอย่างเงี้ย กำลังกำลังตามเพราะจังเลยแล้วอ้าว เนอะพอพอนึกออกไหมลูก
นึกออกค่ะ
เออไงคะ
เก็บ ก็ต้องเก็บไม่ใช่เก็บ ไม่มั่นใจต้องเป็นเก็บ
เฮป เฮปเหมือนเฮป
หัวใจ อย่าไปร้องก็ไม่ใช่ต้องอย่าไป
ลอง
มั่นใจออกมาเลย
ลองท่อน verse ให้ฟังอีกทีดิ
อ่ะ
ค่ะ
อย่าไป
ตอนต้นน่ะ
ไว้
ร้องมาเลย
อย่าไป
เอามาเอาไม้แล้วกันค่ะไม้ไม้ไม้
อย่า
พัดนั่งทับสาย
อย่าไป
อย่าไป
เลี้ยงเลี้ยงนม
อย่า
อย่า
ไป
ไป
ร้อง
โทษ สรุป
ทำไมคำว่าร้องต้องเป็นอย่างนั้นด้วย
ไม่ต้อง
อย่าไปร้อง พูดคำว่าร้อง
ก็เหมือนก็เหมือนอย่าไปร้องอ่ะ
ก็อย่างนั้นน่ะร้องก็ร้อง
งองูมาด้วย
ร้องดีแล้วแต่มันเนี้ยร้องเท่ากันไหม ก็เลยฟังไม่มีอารมณ์ในตอนแรกแต่ท่อนคอรัสเพราะ
อย่าเลยอย่าเธออย่าทำอย่างนั้นเธออย่าทำนี้นะอย่าไปไปอะไร ร้องมันไม่ใช่อย่าไปร้อง
เมื่อกี้เหมือนเทปยานอะเทป
พูดพูดสรุปก็คือพูดเยอะขึ้นใช่ไหม
ไหน
แล้วก็ระวังท่อนฮุกเออคำว่าจากน้ำตาจากน้ำตา เตี้ยลงมาจากน้ำตา
จากน้ำตา
ไปสุดไอ้โน้ตตัวสุดท้ายของคำว่าตา
นี่คือเรื่องเมโลดี้
ใช่ที่ฟังคอร์ดอ่ะมันก็จะตื้อดื้อดื้อมันไม่ไปไหนหรอกก็ร้องเนี่ย มันเหมือนกับว่าคำว่าคำว่าตานี่มันเหมือนคิดซะว่ามันมีอยู่สามคำตาตาตาแล้วก็มาเชื่อมกันตา ไม่งั้นเราจะกลายเป็นน้ำตา
ข้อสรุปข้อสรุปคืออะไรเก็บไปเก็บรายละเอียดของการร้องมาใ
เห็นไหม เออ
เก็บเก็บรายละเอียดประโยคที่ตอบรับอะลูกคือบางทีเกรปก็ทำ
ห้ได้มากที่สุด
แล้วไม่รู้ทำไมถึงทำ
แล้วก็ลืม
แล้วพอมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ทำไมไม่ทำ แสดงว่าอาการอย่างกับฝรั่งอะ สองคนนี้ไปคู่กันได้เลย
ไป ไปอยู่กองดิ
ที่พูดจริงๆ
ไปอยู่ด้วยกันเลย
มันไม่ยอมเก็บรายละเอียดเลยทั้งคู่เลยอะ
เออ จับคู่ช่วยกันซ้อมไหมแล้วก็จี้จี้กัน
ทำโทษไปอยู่กอง
เออเราจับคู่ให้เด็ก
จับคู่ให้เด็กซ้อมพรุ่งนี้
ที่เด็กจับผิดกัน เนอะให้จับผิดกันเอง
อ่ะใครอยากคู่ใคร
พอผิดเหมือนกันก็ไม่รู้จะจับผิดยังไงเพราะเหมือนกัน
ผิดเหมือนกันแล้วงง เอ
ยักหน้าไปเรื่อยๆนะเราชอบพยักหน้าไปเรื่อยๆฟังฟังแล้วจำด้วยนะลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะไม่งั้นเพราะหนู หนูเป็นผู้ปกติหนูก็ไม่อ้าปาก แล้วอยู่ในห้องจำได้ป่ะที่พอครูบอกให้พูดดังก็ดังได้แต่ไม่ทำ อืมแล้วเนี่ยมันส่งผลกับ การแสดงของหนูการร้องเพลงของหนู ปากเกรงจะกลัวตะคริวจะขึ้นปากล่างมากเลยเออแล้วก็ เออสมาธิของเกรปคือเกรปส่งดีหลายจุดนะคะแต่ก็จะมีไม่ดีคือไม่ฟังเสียงที่ตัวเองพูดเหมือนกันก็มีแต่ส่วนใหญ่จะดีมากกว่าไม่ดีแล้วก็คล้ายๆของนัตตี้คือ ไม่มีการก้าวข้ามผ่านนะคะมันมีแต่ทุกระทมทั้งหมด เออมันต้องมามาพอหลังจากลุกขึ้นมาซักแล้วแบบหลังจากนี้ฉันจะไม่เสียใจอีกแล้วมันต้องข้ามผ่านความทุกข์ระทมได้บ้างไม่งั้น เดียว นะคะ
สนุกสนุก
อะไร
ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ คำอ่ะ คำอ่ะฟังพยายามฟังมากเลยว่าร้องว่าอะไร
ภาษาอะไรลูกเกาหลีปะ งงอ่ะ งง
มันออกมาแต่ลม
เดี๋ยว
ได้ยินครับ
มาว่ากัน
โอเค
เดี๋ยวจะความ physical หน้าละอ่ะ ไม่เปิดปากไม่อ้าปากเลย
เป๊ต้องทำนะ
จังหวะ ว่าปากจริงๆมันนั่นตลกมากเลยจะต้องเนี่ยนวดจริงอ่ะ
เคี้ยวอ้วนเคี้ยวเอื้อ
เคี้ยวหมาก จริงๆอ้าเนี่ยอ้า
กว้างอีก
อ้า
อีกมาด้วย
สวยแล้วทำปากเล็กทำปากเล็ก เล็กเองอย่างเงี้ยนะต้องทำทุกวันอ่าเล็กนะเล็กเออ
จริงบอกปาก
หน้านะ
เยอะ ไป
อย่าอย่าให้ commentator บอกร้องว่าทื่อไม่มี dynamic ก็คือพวกนี้นะอืมลองยังมีเวลา หนึ่งวัน
ทำกันบ้านครับ